สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังมีเรื่องราวน่ารู้มาให้ท่านผู้ชมได้มีความบันเทิงร่วมกัน ในยุคที่ทุกคนรักตนเองรักบ้านอยู่กับครอบครัว เพื่อหลีกเลี่ยงโรคภัยไข้เจ็บโควิด-19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ วันนี้เรามาพบกับสีสันแห่งธุรกิจแสงไฟในงานวัดนั่นเอง ค่ำวันนั้นแถววัดเขากอม ตำบลคลองพา อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี แม้จะเป็นฤดูปลายฝนต้นหนาว แต่บรรยากาศบริเวณวัดยังคงคึกคักตลอดเวลา ภายใต้มาตรการเข้มงวดในยุคป้องกันโรคโควิด-19 ร้านอาหาร และผู้คนที่มาจับจ่ายของเด็กเล่นหมุนช้าๆ อย่างแผ่วเบา พร้อมสีสันจากหลอดไฟแยงตาแต่ถูกใจเด็กๆ แม้จะผ่านมาค่อนคืนแล้ว นี่คืองานวัดที่ภาพแห่งความสนุกสนานนั้นยังคงติดตรึงในความทรงจำวัยเด็กของหลายคนที่เคยสัมผัส ถึงแม้วันนี้พวกเขาอาจจะไม่ได้ไปงานวัดนานแล้ว ด้วยระยะห่างระหว่างบ้านกับวัดในเมือง ปัจจุบันเพิ่มมากขึ้น หลายคนบอกว่างานวัดกำลังหายไปจากสังคมเมือง แน่นอนถ้านี่เป็นเรื่องจริง นอกจากบรรยากาศเดิมๆที่เลือนหายแล้ว ย่อมหมายรวมถึงคนกลุ่มหนึ่งและธุรกิจแขนงหนึ่งที่อยู่คู่กับงานประเภทนี้ตั้งแต่สยามมีไฟฟ้าใช้ ธุรกิจที่มาพร้อมกับไฟฟ้า หากเราไปเดินงานวัดหลายคนอาจจะไม่ทันสังเกต หรือมองผ่านด้วยความคุ้นชินว่า เป็นธรรมเนียมปกติที่จะมีการประดับไฟนีออน สีสันสวยงาม แต่เมื่อแหงนมองความยาวสายไฟ ตำแหน่งไฟติดประดับ การตกแต่ง การวางไฟหลอดเล็กเป็นรูปต่างๆ ก็น่าสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ สิ่งเหล่านี้ขึ้นไปอยู่บนยอดเจดีย์ ยอดโบสถ์ที่สูงลิบลิ่วได้อย่างไร เชื่อหรือไม่คะว่าทั้งหมดนี้ใช้คนปีนขึ้นไปติด โดยไม่มีระบบความปลอดภัยอะไรทั้งสิ้น และนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมทางธุรกิจ ซึ่งหากเพ่งพินิจให้ดีแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียว
สร้างบุญสร้างกุศล
ที่นี่มีงานฝังทองลูกนิมิตนะคะ
ครับ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลกลับไป
นอกเหนือจากการไหว้พระนะคะแล้วก็มาทำบุญแล้ว
ครับเอาไปกวากคนที่บ้าน
จุดเด่นนะคะของงานฝังทองลูกนิมิตหรือว่าเป็นงานวัดเนี่ย
ครับแล้วก็บอกต่อๆว่า ครับ
มันก็จะมีเรื่องไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
งานที่วัดนี้ ยังมีจนถึงวันที่7ครับคืนวันที่
นี่คือสิ่งที่สะดุดตา ทำไมเวลามีงานวัดไฟจะต้องมากมายขนาดนี้
7 จะปิดทองลูกนิมิต
เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปพบกับ
ครับก็เวลา ประมาณ2 ทุ่ม
ผู้ที่ดูแลเรื่องไฟตลอดงานทั้ง 10วันนี้นะคะว่า
ครับ เวลาโดยประมาณ 2 ทุ่ม
ไฟที่เขาประดับในงานวัดตรงนี้
ครับของคืนวันที่ 7 ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์
เป็นอย่างไรบ้าง ติดตามนะคะ อนันต์รักเหล็กหมีช่างไฟแอนด์ซาวเป็นคนหนึ่งที่มีกิจการด้านเครื่องเสียงของตนเองเป็นระยะเวลาร่วม10 ปีแล้ว สมัยก่อนวัดหรือเจ้าภาพจัดงานมักจ้างคนที่ทำธุรกิจเครื่องเสียงประดับไฟแม้สมัยก่อนจะไม่อลังการเท่าปัจจุบันไฟ 50-100 หลอดก็ถือว่าหรูแล้วเพราะไฟฟ้าอย่างน้อยใช้เครื่องปั่นไฟตัวเล็กๆก็ทำงานได้ความจริงกิจการแบบนี้รายได้ไม่อาจจะไม่ได้ดีมาก ซึ่งหมีช่างไฟบอกว่าไม่ต้องอาศัยอะไรมากมายเพียงเรียนรู้ และใช้ชื่อเสียงแต่ละเจ้าสั่งสมก็สามารถอยู่ได้ หลังจากนั้นเราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มจากคนที่มาเที่ยวงานที่เขามาดูแล้วก็ติดใจเราลูกค้าตอนนี้มีทั้งบ้านวัดสถานที่ราชการบริษัทบ้านมักเป็นงานบวชงานแต่งวัดก็จะเป็นงานศพงานประจำปีบางทีญาติโยมจัดงานแล้วปรึกษาพระว่าจะเอาเจ้าไหนพระก็โทรมาหา
ก็หลายๆท่านนะครับก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมงานวัดแต่ละวัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตเนี่ย ใช้ไฟเยอะแยะมากมายนะครับครับก็ผมอยากจะอธิบายในเรื่องของ การใช้ไฟนะครับเป็นจำนวนมากขนาดนี้มันเป็นไฮไลท์ของงานนะครับในเรื่องของระบบแสงสี นะครับ ก็ในส่วนของผมนะครับที่รับผิดชอบโดยหลักนะครับก็เครื่องเสียงกองอำนวยการนะครับซึ่งรายละเอียดก็ เน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ จะมีทีมงาน NP สุราษฎร์ธานีนะครับ NP ไฟประดับสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มาช่วยในเรื่องของระบบแสงสีไฟประดับทั้งหมดเลยนะครับก็ ใช้ไฟประมาณ 5,000 หลอดนะครับ แล้วก็ไฟซุ้มทั้งหมด 15 ซุ้มนะครับ
มีอะไรบ้างคะ15ซุ้ม
15 ซุ้มนี้ก็มีในเรื่องของไฟต้นปาล์มนะครับไฟหมุน นะครับแล้วก็ไฟประตูทางเข้างานตรงบริเวณ ติดกับสายเอเชียนะครับตรงนั้นจะมี ไฟซุ้มขนาดใหญ่แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นระยะไกลได้นะครับแล้วก็จะมีไฟแขวนบนต้นไม้นะครับแขวนบนต้นไม้ก็เป็น หลอด LED ทั้งหมดนะครับทั้งงานนะครับ เป็น LED ทั้งหมด ครับในส่วนของกำลัง ครับก็ใช้เครื่องปั่นทั้งหมด3ตัว นะครับ ก็แต่ละตัวนะครับจะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับในส่วนของ ไฟ ระบบแม่ค้านะครับก็จะเป็น เครื่องขนาด 220 kVA นะครับ แล้วก็ ในส่วนของไฟประดับนะครับจะใช้เครื่องขนาด 150 kVA นะครับ รวมถึงเครื่องเสียงด้วยในสำหรับค่ำคืนนะครับแล้วก็ใน
ประเมินมูลค่าประมาณ10วัน10คืน
ประเมินราคาทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 200,000 กลางๆนะครับในเฉพาะงานนี้นะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับไซต์งานนะครับส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับไซต์งาน
งานขนาดนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่หรืองานเล็กคะ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ครับเพราะว่า ดูจากสเปคที่ทีมงานได้วางไว้นะครับก็ตรงตามสเปคที่อาจารย์ต้องการหมดเลย
คือ 5,000 ดวง
ครับผม
สเปคนี้เขามองจากตรงไหนคะ
ก็มองจาก
กำหนดจากตรงไหนคะ
การ ในเรื่องของการวางสเปคส่งสเปคให้กับทางวัดเนี่ยคือก่อนหน้านี้นะครับทีมงานก็จะมาเสนอนะครับว่า เขาจะลงอะไรบ้าง ให้กับอาจารย์ นะครับ ลงไฟขนาดไหนบ้างให้กับอาจารย์ใช้เครื่องปั่นกี่ตัว นะครับ จุดไหนบ้างที่จะต้องใช้ไฟ นะครับตรงนั้นนะครับก็ ทีมงาน NP ไฟประดับสุราษฎร์ธานีก็จะมาเป็นคนที่มาพูดคุยนะครับ ก็ส่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ทาง คณะกรรมการแล้วก็ทางอาจารย์ก็ยอมรับ ก็ถือว่าจบกันตรงนั้นนะครับ
แล้วความสูญเสียของหลอดไฟเนี่ยในระยะ10วันเนี่ย มันจะสูญเสียด้านใดบ้างคะเช่นหลอดไฟขาดหรืออะไรยังไง
ตรงนี้นะครับในเรื่องของหลอดไฟขาดนะครับก็ สาเหตุหลักนะครับก็มาจาก หนึ่งหลักไฟธรรมชาตินะครับ เพราะว่า ไฟนะครับไฟกับน้ำนะครับมันไม่ถูกกันอยู่แล้ว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็อุบัติเหตุนะครับเกี่ยวกับ รถที่ทับสายเหยียบสายไฟซึ่งบางส่วนที่สายไฟมันต้อง ลากบนดินนะครับ ตรงนั้นมันจะอยู่รอบนอกนะครับ แต่ถ้าอยู่ในระบบภายในนี่ส่วนใหญ่แล้วจะโยง เลยไว้เลยศีรษะไป
ธุรกิจนี้ อนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะยังไปได้อยู่
ยังไปได้อยู่
ครับยังไปได้อยู่ แต่เนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสะดวกในตอนนี้นะครับก็ แต่ละงานก็โดนยกเลิกกันไปนะครับตามสภาพนะครับตามฝากนะครับก็เบอร์ 082 830 1473 082 830 14
เมื่อประดับไฟเสร็จก็ใช่ว่างานจะเสร็จ ในขณะที่งานวัดดำเนินไป แต่ละเจ้าก็จะรับผิดชอบพื้นที่ของตนเอง โดยจัดคนเดินตรวจรอบๆแผงคุมเป็นคัทเอาท์ธรรมดา หมีบอกว่าผมเดินทั้งคืน เมื่อยก็นั่ง ส่วนมากคุมเครื่องเสียงมากกว่า ลูกน้องจะดูเรื่องไฟ เพื่อจะมีลมหรือพายุมา โดยแต่ละคนก็จะมีเครื่องมือติดตัว งานวัดงานหนึ่งใช้กระแสไฟราว 50,000 วัตต์ ปกติจะจบเมื่อมหรสพจบและคนกลับหมดแล้ว ตอนนั้นเราก็จะเก็บหลอดไฟ และหมียังบอกอีกว่าต้องรักษาอัตราหลอดไฟแตกให้น้อยที่สุด งานประจำปีงานหนึ่งมี 7 วัน 7 คืน หรือ 10 วัน 10 คืน ไฟแตก 10 หลอดก็ถือว่าน้อย บางทีถึง 40 หลอด อาจจะมีสาเหตุจากพายุ หรือบางทีเชือกหลุดโค่นหล่นลงมาทั้งราว จริงๆ คนทำธุรกิจนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นช่างไฟ ไม่ต้องรู้เรื่องไฟฟ้าลึกมากก็ได้ เอาแค่เดินสายได้ รู้หลายคนหลายอาชีพในงานประดับไฟ อาชีพประดับไฟอนาคตที่โรยราจริงหรือไม่ จากการสอบถามผู้รู้เราจะพบว่าในเมืองไทยธุรกิจเช่นนี้ยังคงสามารถเลี้ยงตัวเองได้ดีในต่างจังหวัด โดยเฉพาะภาคกลางซึ่งมีรายใหญ่หลายราย ธุรกิจนี้ค่อนข้างแข่งขันกันสูสี ระยะยาวไม่ยั่งยืน ในจังหวัดรอบนอกจะดีกว่า โดยเฉพาะจากเครื่องเสียงที่เป็นธุรกิจต่อเนื่องมันจะมีแต่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แต่ถึงในอนาคตมันก็ไม่แน่เสียแล้ว เพราะกำลังจะหมดยุค บางบ้านหรือบางวัดที่เคยไปก็ไม่ได้ไปแล้วต้องหาอะไรทำ แต่ถ้าย้อนดูมันก็ยังพอมีงานเข้ามาบ้าง เพราะหมีทำเครื่องเสียง แต่เมื่อไหร่งานไม่มีจริงๆ หรือหายไปไม่มีงานเข้าเดือน2เดือน ก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็จะต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึก ธุรกิจจัดไฟซึ่งอยู่คู่กับงานวัดมานานจะรอดหรือไม่รอดดูเหมือนโอกาสจะอยู่ที่ผู้ประกอบการ ต้องปรับตัวดิ้นรนกันเอาเอง และสุดท้ายก็อาจจะอยู่ได้ตราบใดที่ผู้คนจะยังเห็นความสำคัญของงานวัด
ถ้าเป็นลูกเด็กก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้รับทราบกันแล้วนะคะว่า ไฟจำนวน 5,000 ดวงตรงนี้
ขอให้ได้สี่ทั้งหมด ไปสอบเป็นตำรวจก็ให้ได้เป็นตำรวจ
ความสวยงามแล้วเป็นการบ่งบอกถึงศักยภาพของวัดด้วย
ไปสอบเป็นทหารก็ได้เป็นทหาร
ว่าวัดนี้เป็นอย่างไรนะคะ ที่จะเชิญชวนให้กับ
ครับไปสอบเป็น
ผู้ที่มาทำบุญได้สะดุดตาสะดุดใจ
ข้าราชการก็ให้ได้ ขอให้ได้
แล้วก็มีใจกุศลกลับไปด้วยความอิ่มเอมนะคะ
ครับ ขอให้โชคดี
เรื่องราวดีๆนะคะ ก็คงจะได้ติดตามกันต่อไปนะคะ ท่าชนะนิวก็จะนำมาฝาก
ครับขณะนี้
ท่านผู้ชมเป็นระยะระยะนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
มโนราก็เริ่มบรรเลง ครับ